ครับ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ลาอุงอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ช่องทรงชาแนลสบายดี พี่น้องสปปลาว สุผู้สุคน อ้าววันนี้ก็ได้มา ติดตามกิจวัตรกิจนิมนต์หลวงปู่สุขยโสธโรนะครับเนาะ ได้มาทำภัตตาหารถวายหลวงปู่นะครับเนาะ เป็นยังไงพี่น้องเอ้ยต่างประเทศต่างประเทศเมื่อคืนโอ้ยหมานกันบ่ไผหมานก็ดีใจน้ำเด้อครับเด้อเอา ครับเมื่อคืน นะครับ เมื่อคืนเมื่อคืนสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์ ถ่ายทำละครสงครามหมอรำเนาะ จากช่องวัน ไปได้ติดตามเป็นยังไงครับโอ้ครับ อืมมังคุด ตลาดชัชวาลนั่นบ่ ถ่ายทำผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยสนุกสนานเฮฮาเนาะครับเนาะโอ้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นะครับให้กำลังใจลา คุณนาฟ้าข้าง นะครับเนาะ คิวกัน ถ่ายทำละครถ่ายทำละครสงครามหมอลำช่องวันนะครับตลาดชัชวาลคลองเจ็ดผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะ มื้อนี้ ตลาดกินซ่ารังสิตนะครับเนาะสำหรับคิว งานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเอ้าอยู่ใกล้ ไปให้กำลังใจเด้อครับเด้อตรงข้ามกับ ฟิวเจอร์พาร์ค รังสิตปทุมธานีนะครับเนาะตลาดกินซ่ารังสิตมวลกรุ๊ปพี่น้องเอาไป ให้กำลังใจกันหน้าเวที ลาวอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเนาะคิว งาน ยี่สิบสาม กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยี่สิบสี่ปากทางเข้า ปากทางเขาตะโล พัทยาใต้บางละมุงชลบุรีนะครับเนาะเอา นี่โปรแกรมโปรแกรม กับยี่สิบห้าตลาดรวยทรัพย์ หลังเคหะบางพลีโครงการสามสี่บางบ่อสมุทรปราการพี่น้อง ยี่สิบหก ตะวันนาข้างเดอะมอบางกะปิ ถนนลาดพร้าวกทมเอ้าอยู่ใกล้มองไหนก็ไปให้กำลังใจด้วยครับเด้อเอ้า ก็ติดตามนะครับติดตามคิวงาน วันที่ยี่สิบเจ็ดตลาด จิตพินัน บวินศรีราชาชลบุรีนี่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 เอ้าพี่น้องชาวภาคตะวันออกทางมาทางด้านชลบุรี ยี่สิบแปดเทศบาลตำบลหนองกี่ตำบลหนองกี่ อำเภอกบินบุรีปราจีนบุรีนี่นี่เอาค่อยถอยเข้ามาค่อยถอยมาด้านทางนี้เอา เอา ยี่สิบเก้าสามแยกหนอง พระองค์ตำบลหนองกระทิง รำไปมาดบุรีรัมย์ปาดโถยาวมานี่ยาวมานี่แล้วยาวมา ลำไปมาดบุรีรัมย์อ๋อยี่สิบเก้าแล้วก็สามสิบ ข้างโลตัสอุทุมพรพิสัย ศรีสะเกษเอาขึ้นเมื่ออีสานเฮา เอา ใกล้ที่ไหนนะครับก็ไปให้กำลังใจกันที่นั่นนะครับเราสำหรับโปรแกรม เดือนกันยายนเอาหลังจาก รอบ ปฐมทัศน์ สิบเก้าเปิดฤดูกาลนะครับเนาะอาณาจักรสาวน้อยตำบลแพงโกสุมพิสัย แล้วก็เปิดฤดูกาลยี่สิบ นะครับอันนี้ เต็มรูปแบบ สว่างสอดแจ้งแล้วพี่น้องเลย <laughs> แล้วก็วันที่ยี่สิบเอ็ด นะครับที่ กำมะลาไสยนะครับที่ ทีมงานคอนวอยทีมงานเบื้องหลังโอ้สู้กันนะดูนะครับน้องพี่น้องงานแรกแหกหมาน เจ็ดจนวัดห้า ทุ่มกว่าสี่ทุ่มห้าทุ่มเนาะครับน้องพี่น้องเนาะโอ้ เวทีอลังการงานสร้างโดยเฉพาะ ไฟเนาะพี่น้องโอ้ยจอ แอล อี ดี ปัดโทปัดโท ละลานตา บัดนี้ทีมคอนวอยก็ทีมใหม่ นะครับเนาะทีมใหม่ของใหม่เออเจอกัน ผ่านไปสัก ห้างาน น่าจะคล่องขึ้นเนาะ <laughs> ผ่านไปสัก การตั้งเวทีสักห้าเวทีนี่เนาะ น่าจะ เริ่มคล่องขึ้น จับอันไหนก่อนอันไหนหลังน่าจะเร็วขึ้นเนาะครับเนาะเอา ให้กำลังใจให้กำลังใจสู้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  จบ จบไอ้คิวงานรอบ เดือนกันยานี่ก็น่าจะคล่องแคล่วแหละบาดนี้เนาะ เขาเดือนตุลาก็ งานน่าจะเยอะที่นี่ก็น่าจะคล่องขึ้นเนาะ เอาสำหรับสาวน้อย เพชรบ้านแพง สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับสิบเอ็ดตุลา ครับ เปิดวงอย่างเป็น ทางการ นะครับเนาะ เวทีบ่ต้องห่วงอันนี้มาขึ้นในประจักษ์แก่สายตาแล้ว สำหรับการถ่ายทำละคร สงครามหมอลำ ช่องวัน เวทีเป็นเวทีของสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะโอ้พี่น้องเอ้ย ตั้งสง่าเด่นไฟแสงสีป๊าดพี่น้องเอ้ย คักขนาด คักขนาดอีหลีเราลงทุนอัศจรรย์เลยปีนี้โอ้ยไฟแสงสี ละลานตา เจ้าภาพที่จะติดต่อ ไปทำการแสดงอ้าว สองแสนกว่า สำหรับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ ประมาณสองแสนเก้า เต็มวงอาญะพี่น้อง
เองโพดสองแสนเก้า เจ็ดแสนหนึ่งพอสวย
<laughs> วง วงวงใหญ่เรา ไกลๆก็วงพีวงวงหนึ่งวงหนึ่งก็สามสามกว่าเนาะ
จะห้าหมื่นดีกว่า
ทุกวันนี้ ขนาดอิเล็กโทรนยัง ห้าหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดแปดหมื่นโอ้กำนันหา ได้สไลด์ดูนี่ได้ขนาดอะไรดู มาเล่น งานลอยกระทง
เราช่วง
สี่หมื่นกว่าหรือสามหมื่น ห้าหรือสี่หมื่นอะไรนี่แหละ อืม เอา ว่าไปเด้อพี่น้องเอ้ยเจ้าภาพ ติดตัวงาน สำหรับคิวงานต่างๆก็เอาติดตามไปเบิ่งไปดูให้กำลังใจกันเอาเนาะครับเนาะ เดือนกันยา ตลอด ตลอด หลังจากเปิด ฤดูกาลมาแล้วก็นอนยาวไปถึง สามสิบ กันยานะครับศรีสะเกษอุทุมพร พิสัยศรีสะเกษศรีสะเกษเนาะ วันนี้ก็ ตลาด กินซ่ารังสิต ตรงข้ามกับฟิวเจอร์พาร์ครังสิตโอ้ แสดงเขตในเมืองก็เปิดเพลงเปิดอะไรก็ ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เปิด เปิดแรงก็ ในชุมชนเนาะเปิดไม่เหมือนกับ ทางเขตต่างจังหวัดบ้านนอกเนาะ ขนาดก็ดังจนมัน ครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ที่นี้ครับฝากกดติดตามช่องทรง
ดังดังดัง
ชาแนลไว้ด้วยเด้อครับสบายดีสวัสดีครับ
เด็กก็ดัง